เวียดนามมาแล้วโอ้โห
Excuse me.
เย้ อาหารเช้าผมเป็นแบบสไตล์ขนมปังเวียดนามข้างในก็มีไส้โอ้โหไส้โคตรเยอะ
อืม ขนมปังอร่อยมาก
ไส้เยอะเลยก็คือบั๋นหมี่นั่นแหละอันเนี้ย มันคือบั๋นหมี่
เออเหมือนป้าคนนั้นป่ะ ดื่มป้าคนนั้นน่ะ
ใช้ได้ใกล้เคียงเพราะว่าตัวแป้งมีความแบบกรอบนอกแต่ว่าไม่ได้แข็งเหนียว ก็คือบั๋นหมี่ แต่ว่าบั๋นหมี่ของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะ ไส้ข้างในหรือว่าซอสที่เขาใส่ครับแตกต่างกันไป เหมือนกินกะเพราหมูอ่ะกะเพราหมูแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันใน
อืม ก็แล้วแต่
detail นะ
น้ำซอสที่ป้านะแจ๋ว
เดี๋ยวเราโชว์นะครับ เซตอาหารเช้าของเรายังไม่จบนะเพราะมันจะมีของหวานด้วยครับเป็น ซึ่งของหวานมี2อันนะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นของหวานอันแรกก่อนครับก็เป็น อะไรวะเนี่ยเครปกับ กล้วย ซึ่งเซตอาหารเช้าที่เรากินไปเนี่ย ราคาก็ 135K ของเขานะครับก็คือประมาณสัก150 บาทไทย และนี่คืออย่างสุดท้ายของเราในเซตนะฮะคือไอศครีมมะพร้าวฮะไอติมมะพร้าวของเวียดนามนะฮะ นี่เลย ครีมครีมหน่อย คนละแบบ ไอติมมะพร้าวเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะมีความ creamy กว่านี้